เราจะไม่เรียกเขาละ เราจะดูพฤติกรรมเขา เฮ้ย เขาเดินไปไหนอะ หันมามองด้วย ค่ะพี่ๆก็ต่อจากคลิปที่แล้วที่ไปเจอพี่แฝดมานะ ตอนนี้เราก็แยกย้ายกันเดินต่อแล้วนะ ซึ่งพี่แฝดเนี่ยเขาก็กลับบ้านละ เขามากับน้องหมา ซึ่งน้องหมาที่เราเจอเนี่ยก็คือหมาของพี่แฝดนะ ตอนนี้หนูก็ขอเดินไปหาองครักษ์ต่ออีกหน่อย เพราะรู้สึกว่ามันค้างคาใจยังไงไม่รู้เนาะ เราก็อยากถามเขาให้มั่นใจว่ามันใช่หรือเปล่า เดินไปข้างหน้าต่อ นี่ก็จะเป็นป่าไผ่หมดเลยนะ ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะพี่ นี่ ป่าไผ่หมด เงียบมาก ไม่รู้ว่าเราจะเจอเขาไหม องครักษ์ องครักษ์อยู่แถวนี้ไหม บรรยากาศวังเวงมาก ที่บรรยากาศวังเวงมาก คือมันน่ากลัวจริงๆ น่ากลัว อย่างที่พี่แฝดพูดไว้เลย อากาศครึ้มนะวันนี้ หรือว่าเป็นเสียงองครักษ์ องครักษ์ องครักษ์อยู่แถวนี้ไหม เผื่อเราเจอเขานะ องครักษ์อยู่แถวนี้ไหม องครักษ์ พี่ไม่เจอใคร ทำไมเมื่อกี้เราได้ยินเสียงมันมีคนพูด พี่ยังไม่เจอ น่าจะอีกไกลอยู่นะ รู้สึกว่าไม่เห็น ยังไม่เจอเขา เฮ้ย เจอหน่อไม้หนึ่งหน่อ จะเด็ดกลับไปดีไหม เพราะว่าถ้าหน่อเดียว อุ๊ย เห็นแล้วสองหน่อเนี่ย พี่เดี๋ยวเอากลับไปกินที่บ้าน หักไปแล้ว เห็นหน่อไม้ด้วยนะ นี่หน่อที่สอง นี่เจอแล้วสองหน่อ อุ๊ย หน่อไม้ขึ้นแล้วพี่ๆ แถวนี้เผื่อมีอีก เอากลับไปต้มกินนะ จิ้มน้ำพริก ฝั่งนี้มีไหม ระหว่างทางมาหาองครักษ์เราก็ได้หน่อไม้กลับไปกินนะ เผื่อเจออีก ระหว่างทางเราก็หาหน่อไม้ไป จะได้กินหน่อไม้สักสี่ห้าหน่อก็ยังดีนะ นี่เป็นหน่อไม้ธรรมชาติเนาะ เริ่มน่ากลัวละ นี่ คนคุยกันอยู่ฝั่งนู้นนะพี่ๆ ใครอะ เสียงดังมาก มาจากฝั่งนู้น หรือว่าองครักษ์จะอยู่ข้างล่าง องครักษ์ องครักษ์อยู่แถวนี้ไหม พี่ไม่เห็นนะ หรือว่าเราต้องลงไปฝั่งนู้น ไปหาเสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้นี้ ตามเสียง นะ มื้อเย็น หน่อไม้จิ้มน้ำพริก เสียงแมลงดังมาก เดี๋ยวลองเดินตามเสียงเลย เสียงมาจากฝั่งไหนเนี่ย ไปดูดิว่าใคร มาจากฝั่งโน้น พี่ได้ยินเสียงไหม มองไปก็ไม่เห็นใครนะ เสียงมันดังมาก ก็ตอนนี้แมลงก็เสียงดังมาก สองหน่อก็กินได้นะ เราไม่เจอ เพราะว่าจิ้มน้ำพริกได้แหละ เดี๋ยวเราจะรีบเดินดีกว่าพี่ๆ นะ ไปหาเสียงเมื่อกี้นี้ว่าเขาอยู่ไหนกัน ตอนนี้เราก็ได้หน่อไม้มาสองหน่อ ใส่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วพี่ๆเราก็ยังไม่เจอหน่อที่สามนะ แต่ลืมไปว่าเราไม่ได้มาหาหน่อไม้ เรามาหาองครักษ์เวลาเจอแล้วแบบชอบเก็บกลับไปทุกครั้งเลยนะพี่ๆรู้สึกว่ามันถ้าเป็นแบบหน่อไม้ธรรมชาติเนี้ยมันจะหอมหวานอร่อยเนาะเพราะว่ามันไม่มีสารเคมีนะ เอากลับไปต้มน้ำพริกนี่คือโอ้โหอร่อยมาก แล้วก็ผัดไข่ก็อร่อย หรือว่าจะทำแกงเผ็ดใส่หมูสามชั้นก็อร่อย เดี๋ยวเรารีบเดินกันดีกว่า องครักษ์องครักษ์อยู่แถวนี้ไหมทำไมวันนี้เราไม่เจอองครักษ์เลย ปกติเราเดินแป๊บเดียวเราก็จะเจอเขาแล้วนะ วันนี้มันแปลกๆ องครักษ์อยู่แถวนี้ไหม องครักษ์ไม่เจอแล้วนะ วันนี้ไม่น่าจะเจอ ไปไหนไม่รู้ ปกติเดินมาแป๊บเดียวเรียกหาก็จะเจอแล้ว อันนี้เดินมาสักพักละตอนนี้คือลมแรงมากพี่อยู่ๆเดินมาสักพักก็มีลมนะ ตอนนี้คือร้อนมากต้องหาที่นั่งพักกันก่อนนั่งตรงไหนดี ตรงที่รู้สึกว่าปลอดภัยนะเดี๋ยวเรานั่งแถวนี้ก่อนนั่งพักแถวนี้ก่อน เมื่อกี้ไปเดินไป ตามทางที่ได้ยินเสียง ก็ไม่เห็นใคร ว่าเสียงคุยเสียงดังมาก ได้ยินเสียงคนเดินไหมพี่ เสียงมาฝั่งโน้นนะ เสียงคนเดิน อันนี้เราก็แอบอยู่ พี่ได้ยินเสียงคนเดิน เสียงมาจากฝั่งโน้นนะ เสียงเดินมาจากฝั่งนู้น แต่เงียบไปละ เงียบมาก ถ้าเราไม่เจอเขาเราก็จะกลับแล้ว ไม่รอเขาแล้วรู้สึกว่าเริ่ม วังเวง มีไหม ไม่เห็นใครนะ เสียงมาจากฝั่งนู้นน่ะ เสียงเดิน ได้ยินเสียงเดินสองคนนะ มันเป็นเสียงผู้หญิงด้วย ไม่รู้ว่าเป็นชาวบ้านหรือเปล่า ไม่มีใครอ่ะ เดินมาก็ไม่เห็นใคร พี่ๆหนูว่าหนูไม่เจอองครักษ์ละเดี๋ยวหนูก็จะกลับละ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนเดินเสียงแบบ ผู้หญิงผู้ชายอะไม่รู้ว่าใคร ตอนนี้เมื่อกี้ได้หน่อไม้เพิ่มมาอีกหนึ่งหน่อนะพี่ๆเป็น3หน่อละกลับไปกินจิ้มน้ำพริกกิน เฮ้ย องครักษ์เอกปะน่ะ ใช่องครักษ์ไหม เฮ้ยใครอะ ทำไมเขาดูแปลกๆถ้าเป็นองครักษ์เอกเขาจะเดิน เข้ามาหาเรานะ อันนี้เขา พี่ใครอะ แอบก่อน เฮ้ย เขาเดินไปแล้วอะ ทำไมเขาเดินหนีเราอะปกติถ้าเป็นองครักษ์เอกเขาจะไม่เดินหนีเรานะ องครักษ์ ใช่องครักษ์เอกไหม พี่เขาไม่ตอบโต้ ใช่องครักษ์เอกไหม เขาหันมามองแล้วเขาไปเลย เฮ้ยเขากวักมือเรียกอะ ใช่องครักษ์เอกไหม เฮ้ย ทำไมเขาเดินหนีเราไปแบบนั้นน่ะ องครักษ์ เราจะไม่เรียกเขาละ เราจะดูพฤติกรรมเขา เฮ้ย เขาเดินไปไหนอะ หันมามองด้วย พี่เขากวักมือเรียกค่ะ ดูดิว่าเขาจะเดินไปไหน ทำไมเขาหยุดอะเขาหยุดเดิน พี่เขาทำอะไรอะ แปลกๆนะ มีท่าทีแปลกๆ พี่เขามีท่าทีแปลกๆอะ มันไม่ใช่องครักษ์แน่ พี่เขาเดินไปแล้วอะ เดินไปไหนอะ เดินไปนู่นแล้ว พี่ เฮ้ย เฮ้ย พี่เขาหายไปแล้วอะ เฮ้ยไม่เห็นแล้ว เดินไปไหนแล้ว พี่เขาหายไปแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้เขากวักมือเรียกแล้วนะ พี่เขาหายไปแล้วอะ เฮ้ย หายไปจริงๆด้วย หรือว่าไม่ใช่ละโดนเล่นงานแล้วตอนนี้ นี่ เฮ้ย เขาหายไปแล้ว เฮ้ย ได้ยินเสียงผิวปากอะ หนูว่าไม่ใช่แล้วพี่ๆ หนูน่าจะโดนเล่นงานแล้วแหละ หนูว่าหนูต้องกลับก่อนดีกว่า เขาน่าจะโดนเล่นงานเขาแล้ว เนี่ยได้ยินเสียงผิวปากดังมาก เสียงแมลงดังมากพี่ๆ เฮ้ยเสียงไอก็มาจากฝั่งนู้นอะไรอะ เริ่มหลอนแล้วพี่ๆหนูต้องขอตัวกลับก่อนละ หนูว่าไม่ใช่ละ ขอตัวกลับก่อนนะ